สิปิดเจ้าอยู่ได้เนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
สบายดีสบายดีสบายดี
เอาด้วยนะ จะเป็นยัง
สบายดีเอายอดวิว บ่ได้ลงคลิปเป็นเกือบเดือนแล้ว คือว่าอะไรเด้บ่ได้หักแพงกันเลยเด้เนาะ ผู้ติดตามก็ลดลง ยอดวิวก็บ่มีแล้ว
โยถ่ายลงคู่มือนะแม่
ถ่ายแต่ไรเงินเติมบัตรก็บ่มี
<laughs>
สิไปกดเบิ่งช่อง YouTube ก็บ่มีเอาน้ำลายกันออก มื้อนี้เฮาสิมา cover เพลง
cover
cover หรือ cover
เขา บ่ฮู้แล้วเจ้าเป็นคนสอนอังกฤษ
เอา cover ก็ได้ cover ก็ได้
ว่า
แต่ว่าเพลงอัลบั้มแรกก็ <laughs> โตว่าจะลงท้ายปีว่าท้ายเดือนบ่ พลาดจะเข้า2 ปียังบ่ได้ลง
งานมันมาตลอดเลย
งานมาหรือว่าบ่กล้าลงว่ะ
อืม
บัดนี้ตัวนี้เป็นเพลงที่2เนาะท่านผู้ชมเนาะเพลงที่2มื้อนี้เฮาสิมา cover เพลงของ น้องชายอารัน
ขอเพลงของ
เพราะ
ตาเจ
เพลงอะไรอันเจ้าเลือกอ้าย
เจ้าเลือกเขา
เจ้าเลือกเขาเฮ้ยแต่มันจะเอาในหนึ่งก็เอาเนาะมื้อนี้เฮาสิมา
อืม
cover เพลงเจ้าเลือกเขากับน้องชายอารันผลงานที่ออกมาดีเด่นส่ำใด ก็ต้องดีเด่นแหละเนาะ
เออ
แต่ก็อย่าเฮ็ดมันดีกว่าเจ้าของเพลงนะมันสิบ่ได้นะ
แม่ ใครทำได้ทำเจ้าของเพลงอะ
อ่ะเบิ่งจะมือกล้องใช่เบิ่งมือกล้องกันเป็นไผ
ป้าผมเฮาหอบได้ เวลา
ให้เบิ่งมือกล้องกันเด้อ
สวัสดีทุกคนอลันเอ็มทีเด้อโอ้ยอายผมเด้
ยังหล่อคือเก่า
ถ้าก็ตื่นนอนนี่ก็ดี
ยังหล่อคือเก่า เมื่อนี้เขาจะมา cover เพลงหยัง
เจ้าเลือกเขา
cover เพลงเนาะ เว้าหลายก็ยายห่างบ่ได้มาอ้ายก็บ่ได้มาพ่อจะโดนแล้วแต่งานอลิตาแต่อีกพวกอลิตาไปทางไหน
เออ แต่อยู่เฮือน
อยู่เทิงนี้
เฮือนพวกเฮือนตลาดพวก
โอ้ พ่อแม่เด้พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
คนเราอยู่หลังบ้านพอดีกำลังปิ้งซีนกินข้าวสวยก่อน
อยู่หลังบ้าน พ่อแม่ได้ซะ
พ่อแม่ก็อยู่เฮือนในพุ่นละ
ในเบิดนี่เลยพ่อเฒ่าแม่เฒ่า อ่ะแต่ได้ก็แล้วแต่เฮาไปทักทายสบายดีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก่อน
กำลัง อืม
แล้วเฮาจังไป cover เพลง ตอนนี้ไป cover ปิ้งหมูก่อน
เออไป กิน
Let's go ไป สบายดีพ่อเฒ่า โอ้บ่ได้ถ่ายคลิปโดนเลยค่อยก็ได้
กำลังปิ้งหมูกินของกัน
มีแต่ไปเลาะบุญพาลูกสาวไปเลาะบุญมันจะขี่สไลเดอร์ล่ะ
จะแม่นแล้วบ่มันก็ใหญ่แล้วบ่
<laughs> แม่เฒ่าไปทางใด
หนาวนอนแล้วหนาว
โอ้หนาวเลยโอ้ลมเต่าแล้วทุกคนเนาะ
นั่นนะบ่
พ่อเฒ่าเพิ่นกำลังปิ้งหมูสิกินข้าว
กำลังปิ้งหมู มาจากคนหนึ่ง
มาคนเดียว
มาถึงเมื่อเอาลงเอาพร้อมป้อมมากินในเด้อหลายเสียหลายว่า
ข่อยก็เอาผักหอมป้อมมากันข่อยก็ลายคือกัน
โอ้
จะควายจะเอาให้ไป
เจ้าเห็ดชวนบ่
ปอส่วนผักในเฮียนแห้งกระเด็กเลย
บ่
ส่วนผักในเฮียนแห้งลายปะเราเอ้ย
บ่
แข่งกับพ่อเฒ่าแม่
ไปบ่แม่นานพักก่อน
ปอจะปลูกผักหอมป้อมลายโพด
โอ้ พกนานพุ่นซ้ำกันพุ่นหยุดรอตัวฟังพุ่นอีกพุ่นพุ่นตัวรอบ่แม่พุ่น
จะได้ว่าญาติบ่เชื่อจะได้ว่าญาติพ่อเฒ่าขี้โม้ไปเบิ่งเลย
เออขายบ่ได้ปันพี่ปันน้องกินบาทพยานกิน
ช่วงนี้ผักตีตลาดแตกพ่อเฒ่าเอ้ย
เออ
แม่นเด้อเนาะนี่
ยาตาย นานออกก่อน
บ่ได้ซื้อเลยติเว้านี่ครบเบิดเลยนี่
ครบแล้ว ได้ยังครับยัง
โอ้โหนานออกก่อนกลาง
ให้น้องชายอารันเฮาพาเรา ส้มวี
เอากันอยู่นี่ได้อาทิตย์หนึ่งจังได้ยางลงมันเทื่อนึง
บ่เคยแสดงว่าบ่เคยโฮดพักให้พ่อเฒ่าจักเทื่อเนี่ยเบิ่งครับ
ก็มีแตะกี้
ปานใดอยากได้เมียวะ วันที่30นี่เพิ่นสิแต่งวะ โอ้บ่แม่นมันเกิดวันที่ 30
เกิด 30
ที่18เดือน3
8 8.3
รู้สึกว่าทางห้องจะคา
เออถ้ายังบีบคอแล้ว
ในห้องก็บ่แม่นภายดอกพาเบิ่งสวนก่อน โอ้แม่นของพ่อเฒ่าเว้าเลยพาความป้อมนี่ คือบ่ไปขายพ่อเฒ่า
มันบอกขายบ่เขาบอกไปขายให้มันขายบ่ได้ว่าซั่น
ใครได้ก็มาเอาเด้อ FC เด้อ FC ไทยจะได้
ให้ละล่าบ่เด้ฮะ
ไทยละล่ะ
เออพยายาม
ปอไผอยากได้ก็มาเอาเลยเพิ่นว่า
มาลุกเอาเลย
ปันพี่ปันน้องกินนี่แหละ
มา ผู้ใดอยากได้อะ คอมเมนต์มาเลยอาไทยสิฝากไป
หาไปกินได้บ่ไปหาไปขายนะ
ค่าฝากจ่ายเอาเอง
เอาไปกินมาไปขายท่านเอาไปขายจะซื้อ
คันฮู้คันเขาตัวว่าเอาไปกินได้ซะเอาไปหลายๆ
ก็
อ๋อหลายก็พวกเกินโลนึง
แล้วแต่
บ่ให้เกินผู้หนึ่งโลหนึ่งเนาะ พี่น้องอยู่ทางเวียงจันทน์บ่ทางใดจังได๋คอมเมนต์มันจะฝากไปทางหงอรุณ
พอดีเหี่ยวมัน <laughs> ตายมัน
เสียค่าฝากกับค่าเด้อ
มีเพชรใด
โอ้บ่ได้มาไทยบ่ได้มานี่ก็เกือบเดือนเลยเด้ทุกคนเนาะ อยากปลูกมันอยู่นี่พ่อเฒ่าบ่มีดินปลูก
เออดิเอายืมให้ยืมไปดินมัน
อันนี้ โอ้ยน้อยเดียวหนึ่ง
โอ้ อยู่ทางนั้นยังบ่ได้แตะ
มันต้องได้ดุดได้เว้านั่น
เอาแน่มาแล้ว
ออกเบิดเลยป่านี่
ปลาอยู่ได้ นะ หน้าแบบ
โอ้ยมันเป็นดินทรายบ่ได้ดอกมัน
มันได้เบิดตี
บ่
จะได้ดินไม่เท่าเขากับ
ขัดดินแกมตอกแกมต้มนี่โอ้คักเลย ปลูกมันได้ดีได้ตีตลาดแหละ
น้ำก็มีขนาดดูดขึ้นมาใส่ ครบสุดก็ได้มันบขี้ข้านเรียกแต่ขี้ข้านก่อน
ขี่บริการมาได้พวกส่วนผักพ่อเฒ่ามีครบทั้งมักเพชรมักแข้งมักเขือ
อนาคตเขาก็จะมาที่เอามาดิ
ผักบัวหัวจิงไข่หัวข่าหัวขิง เพิ่นพาเราสวนเพิ่น มีครบเบิด อยากดำแป้งอยู่ผมคือน้องชายเพิ่นใส่หมวกแล้วอาศัยบ่ใส่ดอก
ใส่สีเขียวกันเนาะคือหนัดกันนี่แหละ
เอาเลย
เขาก็เป็นทหารกัน
โอ้สีเขียวคือกันอ้ายบ่ได้แม่นทหาร
ครับ
บ่อ้ายบ่ได้เป็นทหาร
บ่เขาบอกเขาเป็นทหาร
เออ
เนี่ย
โอ้เจ้าก็ปลูกผักเป็นเนาะ
บ่ได้ปลูกได้บ่เฒ่า
บ่บอกโอ้ ปานว่าเฮาก็ปวดเบิ่งสวนผักอลันว่ะ
บ่สำหรับพ่อเฒ่า
ดินของอันโอ้น้องชายอลันหลายออกเบิดสิขอปลูกมันเนาะ
มาปลูกแล้ว
สิขอปลูกมันนะเพิ่น เสียแต่บ่มีหัว
เด้ก็มียังบ่มีตะหนางพี่สิ
โอ้ถ้าเพิ่นเฮ็ดแตะดากซิก่อน มีแต่วางเอากำไรอย่างเดียว
เดี๋ยวจะก็มาขุดก่อนเลย
บ่ได้แล้วมันต้องได้ปลูกเลยได้เดือน6นี่
ปลูกรถ
บ่คันละใส่แต่นางอาจสิมาเลย
หัวเขามีแล้วนี่อ้อมหัวแล้วจังจะเอาตะหนางมาใส่เจ้าก็มาขุดหัว้เอานักเรียนมาขุดหัว
โอ อาสิมาเฮ็ดหัวซอยเอานักเรียนมาเฮ็ดซอยเลยก็
เออน่ะ
อ้อมหัวซอยเลยอาจสิเป็นคนปลูกมันบัดนี้
เออ
บ่ได้มันวางอุ้ม
จัดไปแล้ว
อ้ายว่าสิไปเฮ็ดอยู่บ่อนบ่หินกาวบนดินของเราเนี่ย
ก็ได้ใช่ไหมเขาก็จะไปซื้อ
แต่ว่ามันบ่มีหัว
เขาจะไปเห็ดลานมันอยู่นะอยู่ตลาดนะ
เป็นอย่างนั้นมัน
ครับซื้อมัน
บ่ว่าอาสิปลูกจะเป็นคนซื้อ
เออ
โอ้ขี้โม้เกิน
บ่ได้ขี้โม้แล้วบ่แท้แล้ว
ผมสิเป็นนักร้องดังแล้วเริ่มขี้โม้แล้ววะว้าเถอะ
เห็ดกระทรวงเกษตรเพื่อหับซื้อหมอกซื้อมันได้บ่ได้เลย แนวพื้นที่เขามีแล้วเด้ราคาก็มุ่งไปแล้ว
แม่นะคิดดีเลยเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันเมื่อวานไอ้ก็ขายออกนะครับเจ้าเฮ็ดพันธุ์นี่ได้แล้ว
เดี๋ยว
ยังอีกนี่ยังประมาณเนี่ย
นี้เท่าไหร่ล่ะ
เขามาเอาเองมันแห้งโลนึง
ไม่โลน
3,300 ไอ้ขาย
มาเขาเห็นป้ายอยู่แถวสวรรค์เป็น
ออกเมื่อวาน
3,600 เลย
ปาด
หรือ 3,900ครับ
มันก็โอ้ แม่นแรกก็คิดไรค่าน้ำมันไปพวกอยู่ใกล้ก็ได้เปรียบอยู่ใกล้นี่ใช้น้ำมันรถกลับไปกลับมาอย่างกระลุบอีก 3,300นี่ก็ยามันกินแสดงกันยา
เออ
เอาพอแล้วเฮาเลาะสวนเอาไปนั่งน้ำปลาเฒ่ากินข้าวก่อน
กินเขาก็
แล้วเราจังสิไป cover เพลง ไป เด้แม่เฒ่าเพิ่นก็ตื่นนอนมาแล้วนี่
นอนอยู่ในซื้อมันหนาว
นั่นเลย
กินอันนี้ก่อน
ลงเครื่องถึงยามแล้วม่านปากแล้วไม่ได้กินข้าวได้แม่เฒ่าอีกล่ะ
อืม
อืม
นี่เลย
ว่าสิแวะขึ้นแม่แป้งก่อนวะ
จัง
มาร้านผมมาพี่ก่อนพาไปว่า2 โมง
เอาขากลับจังแรกก็ได้
สิไปใส่
ไปเล่น
เห็นได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวสำนันละ
เอ้า
ไม่อยู่ตรงเสือกูไม่เหลือบนเสือ
บ่เนี่ยจะเสียตัวนี้
เออ
ไปกับบอก
แม่บ่
ต้องหอมมา
เดี๋ยวจังหวะ
ตั้ง โอ้โหเนี่ย
นั้นมาเด้อ ผมจะบลมบ่ตั้ง
บ่ นี่มันยังเห็นเป็นเบิดอาจจะเห็นอาหาร
เขาเจ้าบ่เจ้า
เห็นข้าวเหนียวต้องบ่ได้
คนเขาก็มากินกันเจ้าบ่ได้หอม
น้อยเอาพักมาน้อยพัก
เอาไปมาทำผู้เฒ่า40ปลายปี
เจ้าฮะ
กินหยังก็บ่ได้
มาบ่เราคนเดียว
บ่ลง
ขากล่องเจ้าคนนึงว่าจบเจ้าของ
900,000ปลาย
ยังเข้าเสีย
ค่ากล้องเป็น
อ๋อ ลืมตา
สั่งซื้อเองปุ๊บ ยาและเศร้าเลยอันพวกกัน ยัง CF อยากเว้าบ่อยากเว้าบ่อยากผิดกันซื่อๆเลย
เกี่ยวยังไงวะ
บ่ตรงปกเลย190,000ส่ง
ส่งฮะ
สองเทื่อเลยสั่งมาแล้วคนละเรื่องกันเลย
จะไปสั่งไม่ส่งออนไลน์
เอาไล่เลย
ที่เขาเนี้ยใครอ่ะเนี้ยยังนี้ ตั้งมานี่
อ๋อเท่าเจ้าเจ้าเจ้าเป็นยังฮะทุกคนทานกันทุกคน เขาก็บ่เท่า อ๋อก็
เอาบริปลูกผักกาด
อ๋อ
ลุ่มพุ่น
กินกับอายุ
เอาให้ได้
ลุ่มพุ่นนี่
รู้สึกเข้มเลย
ลุ่มมือประกาศ
นั่นจะอยู่กับพวกพ่อเขา
ไม่จบ
ใช่บอก
กระเทียม
เราจะเพิ่มกัน ตัวน้ำใส่ในเราอะ
กระเทียมมะ
จะเป็นในกินทุกอย่างนะ
นั่นแหละ
ยังเนี่ย เฮ็ดบ่
โอ้ย เจ้าปี มก ปีมก
เจ้ายังจำไม่รู้ เจ้า
อันนี้ปลาที่ หมกปลาที่
ลูกปัด
พยายามนะอย่าให้เป็นโรคกระเพาะอันตราย เปิดคิด
เขาเป็นมากไหม
ก็เป็นธรรม
กินเบียร์ในเกนนี่ ปองหนึ่ง
เอาเขาย้ำเอา
บ่เบิดเจ็บที่ตาย
ก็เป็นธรรมดาใช่ไหม
โอ้
มันจุกเสียบอยู่เลย
เออ เดี๋ยวกันแล้วจนสิตาย
เจ็บท้องบ่ล่ะ
เอ๊ะ
โอ้ แบบนั้นแหละ
นี่ว่าสิบ่เป็นหยัง เบียร์จะบ่เบิดปองหนึ่งจ้ะ
เกิดทุกคนมันเกิดก็เป็นกรรมพันธุ์นะ
เจ็บเจ็บก่อน
บ่เดือนเป็นอะไรกับแม่เป็นสองคน
แต่กรรมพันธุ์ไม่ตก
มักไหลำคือกันเป็นเราเป็นบนสายกันก็เป็นกระเพาะกัน เป็นธรรมดา
บ่แล้วกับเรื่องอยู่ในกินเบียร์
เป็นน้ำเกี่ยวกับเบียร์ละ
แม่น คือเขาเว้าแหละกินยาเขาแหละเขาว่าต้องคลำเหล้าเบียร์อาหารตัวของเพนคันเขาบอกกินยาเขาคลำได้กับเศร้ากัน
วันนี้มันละ
เอาเนี่ย กินยาเขาบอกกินยาบัดนี้เขาบอกคลำตัวนี้แล้วนี่ มันเศร้าบัดนี้
เอา
จักสิเป็นน้ำยาหรือเป็นน้ำคลำ
คนมันสมมันเข่าคน
กินแล้วแหละ
ชอบอีน้อยฮะ
เอาไหม
นอนกินแล้ว
เฮ้ยนับเอากันได้เด็กบนนั่ง
ลูกคุณบ่ฮะ
กินแล้วก็ไปทันในยา
อ้าว
มาเรียกบ่น่ะ ไม่เท่าที่
เงินยากิน
จะเป็นยัง
ครับเดี๋ยวผมกินบอกแม่
เงียบขนาดได้ตรงนี้ เรากำลังหลัง
นี่ก็
ทุกคนก็มาแต่ว่านนี้
ผักเฮียนหนึ่งบ่ ผักเฮียนหนึ่งไม่ใช่เทอมเออไม่ใช่กัน เดือน
เดือนเก้าเข้ามา
พอเดือนเก้า
ทุนเก่า
มาเดือนเก้ากินนี่เข้ามาเนี่ยมันก็เดือนหนึ่งก็4 เดือนนี่
อืม
มันนี่เข้ามากับมันที่หานี่ แล้วก็เดือนหาก็จบบัดนี้
อืม
มาเลยพี่น้อง
ลืมเลย
<laughs> มากล้องตัวเอง
ลืมกันเลยเด้ มีผู้ว่ามาเบิ่งเลยเด้ อย่าว่าลืมตัวเองลืมกล้องนะพี่น้องยังลืมกันนะ
เอาครับเบิ่งอยู่ เจ้าพาเมียไปสู่รถเข้าไปเบิ่ง
เจ้าก็เบิ่งอยู่บ่มีเจ้าคนเดียวนะ
อ๋อก็ขี่รถไปสู่
เอ้ารถเขาเห็นลม เป็นของเฮาได้จ้ะเขาขายต่อเขาก็เฮงของเฮา ไม่เท่าก็ถึงเลขเด่นรถทางเลขทางหม้อน่ะก็ถืออีกมันเจ้าของรถนะ
บอก
มึงนะ มันจากขายมันก็ขายเบิ่งทางมันจะมาเท่ากับเมื่อกับมันเราขาย
เขาแสดงความบริสุทธิ์ไปทัน
เจ้าก็บริต่อมึงเขา
ต่อจากเขาว่าให้มือแปด
ปลาไอเอาเกรดมาใหม่เบิดเลยไปได้กันนะ
มัน
เบิดเลย
ก็ไปแปลงใหม่
เบิด2008ยังบ่ได้แล้วซ้ำ ต่อแต่จักมันดีเด้จังเอาต่อจักมัน รถ2019
คือรถใหม่ก็ยังแบบเก่าอยู่เนาะ สำเฮาเลย
บ่ครับอย่างยังดีกว่าเขาไปซื้อใหม่มันบ่ได้มันบ่ได้
น่ากินคน
เราก็ซื้อซูมเอ็กกับ 3,000 กับแบบซูมเอ็กอันเก่าอ่ะ
พาดูกินมา
ยังมาหาตามมา
เป็นค่าต่อปะ
บ่ขาย แต่ขายสิขายสีดำเอา
ตัวนั้นยังงาม
บ้า เจ้านั้นมันบ่แม็กมันบ่ได้แม่นแม็ก มันดีกว่าบ่งาม
ตัวกับแม็กตัวนี้ใหญ่สุดก็แล้ว
เป็นได้
อ้าว
รุ่นไผรุ่นมันไอ้รุ่นท็อป
<laughs> มันแม็กที่สุด
งามแต่ว่าเรื่องจักร จะบ่ได้ขี่เบะมาจะบ่ฮู้ดอก
เอาซะละ
จักรมันหั่น2019
ก็เรื่องของจำ รถทำมันยังใหม่
2021ไหมแต่ว่าจักรมันยันมันบ่อยากทนซ้ำเพราะว่าจักรรุ่น21 22บ่อยากรุ่นบ่อยากดีซ้ำ2020
ๆตัวไม่เราต้องดีกว่า
2019 ซ้ำ
แต่ว่าอะไร
นี่ก็ซ้ำใหม่นี่ก็ได้ คือบ่ได้ขี่นอนเสื้อ จังเลย
บุญแล้วเอ้าหอม
โอ้ก็กินบ่ได้แล้วทุกคน กะทิบ่ได้แล้ว
อาทิ เลยนำมาอยู่
กะลำนะโอ้ยยังตายเราเป็นมาแล้วก็มา คนละปีใหม่ลาวคนละจะได้กินใครจะได้กินได้
บ่
อันบ่ซับบ่ได้ก็อดคนละปีใหม่ลาว
ไป งานโทรศัพท์
ก็มาแต่บ่ได้กิน ให้กินน้ำท่อม โอ้ กินน้ำท่อมนะ
ไปกินมื้อนั้นโอ้นอนหลับดีขนาด
เอากินน้ำท่อมเอาได้เดี๋ยวนี้นะ หักลับคักใด
เออนอนหลับดี โอ้ยกินบ่สามจอกบักกันนั่นบ่จักเออ
กินน้ำท่อมเอาอะไรได้อยู่ไปงานเจ้าก็สิกินแต่
บักทัดเซโน่เอาให้
น้ำดื่มเอา
ลูกอสินน่ะให้น้ำกระท่อมบ่
ต้มเองเจ้า
มันมีขายก็มีเขาต้มขายก็มี
เขาใช้ในเจ้าชิมู
โอ้ยเป็นน้ำยาดีไอ ใบกระท่อมน้ำตาลไม่ทันเลยนะ
โอ้ยสิก็ใช่บางคน
คนเขาก็ใช้ คนเขาเห็น
ทุกคนเลยครับ
<laughs> น่ะยาว
<laughs> ตัดออกเหรอ
เบิดแล้ว
ตัดให้เลยโอ้เลย
เอาอยู่บ่อืม
บักกินน้ำส้ม
เอาอยู่ไร
เขาว่ากล้วยน้ำว้ามักกล้วยน้ำกล้วยละก่อน
อืม เอากินมากล้วย
มันบ่มี
ไปน้ำ มือมันส้มไปแล้ว
กล้วยน้ำในมันบ่มีบ่
บอก แต่หม้อนั้นพอได้ล้างจาน
จะบ่ไปปลูกมัน ไปปันเงินนะพอได้ไป โรงเรียน
มีเวลาให้ล้างจานมันยังกี่ชาติ
อ้อมหัวอะไรเบิดเนี่ยมันลงบ่
ยืนได้
มันได้บ่
ได้ทำผู้ไทยผู้รุดเลย
คงจะแพงนี่ได้เด้เราคงจะแพงนะ
กับเขาจะแปลง
แล้วตัวนั้น
เออมันใกล้น้ำซื้อ
ตัวนั้นได้บ่
ไปเฝ้าหนึ่ง
เปาข้าวเปลือกติ
อืม
เปาเปลือกลองเปาเพิ่ม
แต่สิ่งว่าจะกินได้ว่า
ยังกินจริงหัวซินแบะปะจัก บวกเข้าไปอีก
แม่นมันกิน
อ่า
แฮงบวกเข้าใจแต่แฮงเจ็บเติม
อะไรกินบ่ กินเบอร์เฮาแบบเจ็บท้องได้ไหมครับ
แม่นบ่จ้า
กินแล้วถ่ายลงยูเฟซบุ๊ก จบแล้วเจ็บอลีเลย
จะได้ถ่ายลงเพิ่นเบิด
แง่ง
มือสองคนนะ
อืม
เอามาค้า
เอากินเบอร์ เจ็บท้องแท้
ตามสะคอเลย
เอา
ตายครับตาย
มีก็แนวแล้ว ออกไปเลย
หาแมวมาขูด ลงท้องเลย
ฮะ
เอาหาแมวมาขูดข้อไป
เอายังก่อน
หาที่แมวมาขูด ทำไปสบบาดมันเจาะลำไส้เบ้อมันลงไปท้องเลย
มันจะไปเจาะ
ลงไปเลย
จะเป็นกรดมันก็ให้ละลายอ่ะ กรดไหลย้อน มันประทันห่อนก็พอถ้ามันไหลย้อนเผาเรียบร้อย
มกปลาเนี่ย
กลางปลาเนี่ยนะ
กินบ่
หมดแล้วสงกรานต์ปลา
เปื่อยแล้วกลางปลา
กินบ่
ขนาดมีดโกน
เปื่อยเลย
เราไม่ได้กินไหน
มีดโกนยังเปื่อย
เราไม่ได้กินไหน
กลางปลาเปื่อยแล้ว มันเป็นกระดูกเขาเปื่อย
เปื่อย ก็คือเอามีดโกนยังเปื่อย
มันจะไปเปื่อย
โอ้
ให้กินมีโกน
เขาพิสูจน์แล้ว
โอ้
ว่าก็คือว่า
อ้าว
ใครจะกล้าพิสูจน์
อืมเอานะ
อ๋อ
จับเอา ต้อง
หมักเอาเนาะกำลังวิดีโอ
กลางก็คอเลยทุกคน โอเค เอาไปเจอกันอยู่ห้องอัดเสียง ตอนนี้อาไทยขอไปเอาก้างออกก่อน ห้องเก่าห้องเดิมทุกคน
อันนั้น
สะอาดแห้งเลยเว้ยปัญหากระเมียนนี่ ตื่นเช้าแห้งขนาดต้น11 12โมงเลย
เศร้าสุดเลยได้ปกติเราตื่นประมาณ
ยังบ่ทันลุกเช้าสุดเช้าสุดนี่
2-3 โมงพอตื่นแต่เช้า
นอนกลางคืนด้วยจ้ะ
กลางคืนบ่ายโมง
เอาอยู่เอาอย่างวะ
เอาตัดคลิป
ตัดคลิป
อัดเพลง เนี่ยเพิ่มแป๊บเดียวเลย เที่ยงคืนดึก
พี่จิตนบ่ได้บ่เจ้าเฮ็ดอันนั้นติ
เพื่อมิกไปมิกมาดิ
เจ้าเมกไปมาอันนั้นติจังดนเพลงลำบ่ดน
จนเจ็บหัวไปแล้วรู้สึกว่าเจ็บหัวแล้วก็นอน
เพลงเอาสิเฮ็ดตัวนี้ติดลิขสิทธิ์บ่นี่
ติด
โอ้ ติดบ่ เดี๋ยวแล้วซะโอเคทุกคน ที่ว่า น้องชายมันบอกว่าบ่ได้เลยการถ่ายลงคลิปมันติดลิขสิทธิ์
หรือว่าเขาจะติด
โอ้ค่าแห้งกันเลย บ่อ้ายบ่อยากติดเลยมันมักจ่ายสดตลอด
จ่ายค่าลิขสิทธิ์ก่อน
อาจจะได้ก็แล้วแต่นะทุกคนเนาะอาไทยก็อาจสิขอ ปิดคลิปไปก่อนเนาะเพื่อบ่ให้
ถ่ายติดตามเบิ่งตอนลงเพลง
ถ้าติดตามตอนลงเพลงเอาเนาะ ตอนนี้ตอนลงเพลงติดกระยามันเนาะ
ติดกิยามันเขาขอเจ้าของเพลงแล้วมึงเถื่อเพิ่นโพสให้ก็มี
เปิด ขอเจ้าของเพลงเขาเผื่อเพิ่นก็แก้ให้ แต่ว่าคลิปตัวนี้อาไทยขอปิดไว้ซั่นนี้ก่อนพบกันในบทเฮาเอาลงเพลงหมดแล้วนะทุกคนเนาะโอเคบ๊ายบาย
พบกันใหม่ในคลิปต่อไป จักรวาลเสร็จแล้ว
ต่อไปลงเพลงกันเดียวกันนั่นแหละ
เอามันก็จะ
ตอนนี้เขาจะขออัน
คลิป
cover เพลงก่อน
เขา
บ๊ายบาย